สวัสดีครับร้านวุฒิชาวดีไซน์ครับวันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Alphard 40 ตัวใหม่นะครับก็ทำการติดตั้งกล่อง AI Box นะครับ ไปดูการทำงานของตัวกล่อง AI Box นะครับตอนนี้เราทำการติดตั้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับกล่องเราจะไม่วางไว้ตรงช่วงคอนโซลด้านหน้านะครับเราจะเก็บให้เรียบร้อยก็จะมีมาแค่สาย Type C ตัวนี้นะครับสาย Type C ก็วิธีใช้งานก็แค่ทำการเสียบสายตรงนี้เข้าไปนะครับมันจะทำให้จอเดิมๆเนี่ยมี option YouTube Google Map หรือว่าเล่น Android จากหน้าจอเดิมได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทำการรื้อจอหรือดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วรอสักครู่ครับเดี๋ยวจอเขาก็จะตัดมาเป็นระบบ Android ของกล่องให้อัตโนมัตินะครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในสู่หน้า Android นะครับผ่านฟังก์ชันของ Apple CarPlay ของตัวเครื่องนะครับไปดูเมนูด้านในนะครับด้านในก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆก็จะเป็นGoogle Map Netflix นะครับแล้วก็JOOX Spotify แอปฟังเพลงก็มีให้ครบนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ YouTube แล้วก็มี Play Store นะครับตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงที่ตัวกล่องหรือว่าที่ตัวเครื่องที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับก็ตัวกล่องที่เราเลือกใช้จะเป็น RAM 8 ROM 128 นะครับใส่ซิมได้รองรับในเรื่องของระบบ HDMI out ซึ่งมันจะส่งสัญญาณภาพไปหาจอด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดู วิธีการเชื่อมต่อจอด้านหน้าด้านหลังนะครับตัว Alphard หรือว่า Vellfire 40 ตัวใหม่นะครับ คันนี้ที่ติดตั้งด้านหน้าก็จะเป็นกล่อง AI Box นะครับด้านหลังจะเป็นจอ Android ตรงรุ่นที่เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ฟังก์ชันก็คือสามารถเอาภาพจากด้านหน้ามาออกสู่ด้านหลังได้ผ่านระบบ HDMI นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นจอ Android ทัชสกรีนนะครับก็สามารถส่งสัญญาณเสียงออกลำโพงรอบคันได้ตามปกติแต่ไม่สามารถส่งสัญญาณภาพไปด้านหน้าได้นะครับโอเคเดี๋ยววิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ เอาจากภาพด้านหน้ามาภาพด้านหลังนะครับวิธีการทำงานก็คือเสียบปลั๊ก Type C ด้านหน้าตรงนี้นะครับกล่องที่เราติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้วให้จอด้านหน้าอยู่ในหน้าจอของ Android เรียบร้อยมาที่คำว่า Input Video นะครับทัชสกรีนจากหน้าจอได้เลยแล้วก็เลือกเป็นโหมด HDMI นะครับ พอเป็นโหมด HDMI เสร็จแล้วภาพก็จะมาให้อัตโนมัตินะครับอันนี้คือเอาภาพจากด้านหน้ามาออกด้านหลังนะครับส่วนจะใช้งานในเรื่องของ YouTube จากด้านหลังแล้วนำเสียงออกไปด้านหน้าเนี่ยนะครับออกเสียงออกลำโพงนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือปลดสาย Type C ตรงนี้ออกนะครับ ปลดสายออกแล้วก็มาเลือกซอส ไปที่โหมด Bluetooth นะครับหรือว่า ตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับ ทีนี้เสียง จากด้านหลังเนี่ยมันจะถูกเชื่อมต่อไปยังระบบบลูทูธของจอด้านหน้านะครับวิธีการเชื่อมต่อก็คือมาที่ตั้งค่านะครับ บลูทูธครับ เราสามารถใช้จอด้านหลังเนี่ยค้นหาชื่อบลูทูธของจอด้านหน้านะครับชื่อบลูทูธของจอด้านหน้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Car Multimedia ครับก็กด Sync Connect เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับจับคู่จากด้านหลังไปหาด้านหน้าพอจับคู่ได้เสร็จแล้วด้านหน้าเราก็เลือกเป็นโหมดบลูทูธทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็มา เปิด YouTube ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเปิดตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เสียงออกลำโพงรอบคันนะครับแต่ภาพจะไม่ออกด้านหน้านะครับเพราะว่าจอด้านหน้าไม่มี video input นะครับเพื่อไม่ให้คนขับดูนะครับจากด้านหลัง แค่นี้ครับการเชื่อมต่อ โอเคตอนนี้เรามาที่จอด้านหลังนะครับจอด้านหลังนี้เราทำการเปลี่ยนเข้าไปใหม่เป็นงานตรงรุ่นนะครับขนาด 15.6 นิ้วนะครับเป็นสเปคแรม4 ROM 64 นะครับจอจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับมาดูใกล้ๆก็จะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับแล้วก็จอก็จะเป็นระบบพับลงมาไฟฟ้าตรงนี้ สามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับการเอียงของจอได้ จอที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะเป็นระบบ Android นะครับ ซึ่งเราสามารถเล่น YouTube จากด้านหลังแยกได้เลยทัชสกรีนหรือว่า control จากตัวจอด้านหลังแยกได้อิสระนะครับ เสียงก็ออกลำโพงทั้ง 4 จุดตามปกตินะครับ แล้วก็สามารถนำภาพจากกล่อง AI Box ที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยออกจอหลังได้ตามปกติเลย นี่นะครับทัชสกรีนผ่านหน้าจอได้เลย โหมด HDMI นะครับ ก็จะเอาสัญญาณภาพจากกล่องด้านหน้า หรือว่าลิงก์ภาพจากด้านหน้ามาหาด้านหลังผ่าน HDMI นะครับ ให้ความละเอียดสูงนะครับ ก็ไปดูในเรื่องของตัว โหมด Android ในตัวหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนเล่นแยกจากด้านหลังแบบนี้ได้เลย เหมือนเดิมครับ ก็จะมี Netflix Disney Plus YouTube นะครับ แล้วก็มี Play Store ที่เอาไว้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคเวลาพับเก็บก็จะเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ งานตรงรุ่น Toyota Vellfire 40 นะครับ สวยๆแบบนี้วุฒิซาวดีไซน์ครับ 062 430 1000 ครับ